โอ้ฝนตกดีแท้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมเช่นเคยครับอยู่กับปกหญ้าคือเก่าครับผมปกหญ้าพาพี่น้องมาแวะเบิ่งไร่มันนะครับ เอ่อ ไร่มันแปลงนี้นะครับ อ่าพี่น้องจำได้บ่ครับที่พ่อกอหญ้าว่าตอนช่วงมันเดือนหนึ่งอะน้ำมันจะท่วมขังนะครับ ที่พ่อกอหญ้าว่าจักสิเฮ็ดแนวใดนะครับ <laughs> มี มีพี่น้องบางท่านบอกว่าไถถิ่มเลย เฮ็ดเอาไว้ปลูกเดือนสิบเอ็ดเพิ่นว่านะครับ พ่อกอหญ้าบ่กล้าไถถิ่มนะครับก็เลย เอ่อหลังจากที่ฝนหยุดนะครับพ่อกอหญ้ามาเฮ็ดร่องน้ำนะครับขุดผ่าคลองไปเลยครับผม ขุดผ่าคลองไปมันรู้สึกว่ามันจะลาดเอียงไปทางพู้นนะครับพู้นๆทางไกลๆ มันจะเงียงๆหน่อยหนึ่งนะครับพ่อกอหญ้าก็เลยขุดผ่าร่องมันไปเลยนะครับ ถอนออกต้นหนึ่งนะครับขุดๆเป็นร่องไว้ ก็ ผลสรุปปรากฏว่านะครับ ผลปรากฏว่า พอหลังจากน้ำมันไหลออกนะครับ มันไหลไปตามที่พ่อกอหญ้าขุดคลองไปนะครับลอกคลองน้อยๆเด้อพี่น้อง เอาบักกะจกกระจอบเราล่ะครับขุดเป็นคลองไป น้ำมันไหลออกไปเบิดนะครับ ผลปรากฏว่ามันแห้งครับที่นี่พ่อกอหญ้าก็เลยมาตีปันร่องอีกรอบหนึ่งแล้วก็ก็เลยใส่ปุ๋ยเลยครับ <laughs> ใส่ปุ๋ยไว้รอบเอ่อกำลังสิฮอดสองเดือนนะครับผม ก็เลย บัดเทื่อนี้ฝนตกตลอดครับ แต่น้ำมันก็บ่ค่อยขังปานใดครับ ปรากฏว่านี่ครับพอมันได้สองเดือนกว่าๆนะครับ นี่พี่น้องสองเดือนกับอีกประมาณจัก หนึ่งสัปดาห์นะครับ ผลปรากฏว่ามันเป็นจั่งซี้พี่น้องนี่ เอ่อพ่อกอหญ้าว่ามันงามอยู่นะครับ เกือบแม่นไถถิ่ม <laughs> พี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นมันเหลืองแมะอยู่นะครับ เหลืองแคะแม็งบ่ขึ้นบ่ไปบ่มานะครับพ่อกอหญ้าก็เลยมาขุดเป่งน้ำออกใส่ปุ๋ย ฉีด ฉีดฉีดฉีดปุ๋ยเอ้ยฉีดฮอร์โมนนำนะครับผมเล็กน้อย <laughs> สองสองเทื่อนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ฉีดน้ำหมักขี้หมูไปสองรอบนะครับ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเม็ด แล้วก็ไถกลบไว้นะครับ ปรากฏว่ามันสองเดือนครึ่งมันได้ส่ำนี้นะครับ ก็ ยังดีกว่าเกือบแม่นเราไถถิ่มนะครับ <laughs> สรุปเด้อครับ พี่น้อง บ่ได้ไถถิ่มนะครับ แปลงนี้ก็ยังมาคั่วเอาคือเก่าครับ ฝนตกพี่น้องฝนตกดีคักครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังตกนะครับพ่อก็อยากก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ มันคือสมควรคืออยู่เด้อครับนี่พี่น้องเบิ่งมันนี่เป็นมันอีเหลืองน้อยนะครับอีเหลืองน้อยเต็มแปลงเลยครับแปลงนี้เอ่อพื้นที่เกือบสิบไร่นะครับเก้าไร่สามงานนะครับ พ่อก็อยากจะจงเฮ็ดทางแบบนี้นะครับรอบสวนพื้นที่กว้างๆก็เบิดไปประมาณสามงานนะครับผมเฉพาะตรงที่ปลูกนี่ก็เหลืออยู่เก้าไร่นะครับผม เฮาก็ท่าลุ้นเบิ่งครับมันสิเป็น ผลผลิตมันสิเป็นได้ออกมาส่ำใดนะครับ เราต้องใส่ใจแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าพ่อกอหญ้าปลูกร่องห่างกว่าไทบ้านไทเมืองเขานะครับเป็นระยะร่องหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับระยะต้นก็ห่างกว่าหมู่นะครับที่เจ็ดสิบเซน แล้วก็แปดสิบเซนเจ็ดสิบเซนนะครับส่วนมากก็จะเป็นเจ็ดสิบเซนนะครับ ระยะร่องก็เนี่ยครับเมตรห้าสิบ พี่น้องบ้านพ่อกอหญ้าส่วนมากเขาจะปลูกเอ่อเมตรยี่สิบนะครับคูณหกสิบ เซนติเมตรนะครับเป็น เป็นมาตรฐานแถวบ้านพ่อกอหญ้าเลยครับสิประมาณนี้นะครับแต่พ่อกอหญ้าปลูกห่างกว่าหมู่การดูแลเอาใจใส่เราก็ต้องกว่าหมู่ล่ะครับถ้าว่ามันปลูกห่างแล้วถ้าเราไปเฮ็ดแบบเพิ่นเราก็ย้านแต่มันได้น้อยนะครับผมก็เลย ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ <laughs> เที่ยวมาแต่สวนนี่แหละครับผมพี่น้องเที่ยวมาแต่ไร่มันมาเก็บหญ้าเก็บหยังออกนะครับแหน่ มาฉีดปุ๋ยฉีดหยังแหน่ครับผมดูแลไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะถึงสี่ สามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนะครับพ่อกอหญ้าจะบ่ค่อยมาใกล้แล้วทีนี้พู้นล่ะครับช่วงห้าเดือนหกเดือนนะครับพ่อกอหญ้าจั่งสิมาเก็บหญ้าอีกเทื่อหนึ่งก็คือตอนนั้นใช้สารไกลโฟเซตนะครับมาฉีดกำจัดหญ้าที่มันขึ้นใหม่จั่งซี้นะครับผมนี่ซุมที่มันกำลังขึ้นนี่เพื่อฮอดปานพู้นมันเรามันก็คุมๆแหน่จักหน่อยก็จะรถมันก็จะเข้าลอดใต้ไปเลยครับบัดนี้เข้าไปฉีดยานะครับผม ก็เพื่อง่ายการจัดการง่ายนะครับแต่ว่าพ่อกอหญ้าก็ช่วงแรกๆจะดูแลใกล้ชิดจักหน่อยครับเพราะว่าเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ช่วงสองเดือน ถึงสามเดือนนี่นะครับผม อ่า สรุปแล้วนะครับ ก็ถือว่ามัน พอได้อยู่ครับก็เลยบ่ได้ไถถิ่ม <laughs> อ่า เป็นการแก้ไขนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปซะก่อนนะครับปีหน้าเราจั่งเปลี่ยนแนวเปลี่ยนเลนปลูกนะครับผมเราจะน่าจะใช้รถมาปรับพื้นที่ให้ ดีกว่านี้จักหน่อยนะครับถ้ามีเวลาเฮ็ดนะครับก็จะระเบิดดินดานนำแปลงนี้บ่ได้ระเบิดดินดานนะครับการซึมของน้ำก็เลยบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ก็เนี่ยก็ อันนี้เราแก้ไขไปก่อนนะครับคือโกยโกยร่องมันออกเพื่อเฮ็ดร่องน้ำให้น้ำไหลหนีนะครับ ก็ไหลพู้นครับไหลไปทางบ้านเรือนคนพู้นล่ะ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งก็ไหลมาทางต้นไม้ใหญ่พี้ล่ะครับ ก็เอ้าถือว่าแก้ไขปัญหาไปซะก่อนครับผมไคกว่าเราไถถิ่มเนาะครับ <laughs> ลงทุนเยอะอยู่ <laughs> ลงทุนหลายบาทเติบครับก็เลยเกิดความเสียดายนะครับพี่น้องบ่กล้าไถถิ่มนะครับ ถ้าแม่นว่าไถถิ่มก็ปลูกเดือนสิบเอ็ดก็ได้อยู่ดอกครับก็ ก็ถือว่าเราได้ลงทุนไปแล้วก็ครัวๆบัวๆเอาจักหน่อยครับผมน่าจะเป็น คือทรงสีคือๆอยู่ครับเหลียวเบิ่งต้นมันคือจั่งยอดใหญ่ๆอยู่ <laughs> ก็ เอา เอาส่ำนี้ซะก่อนครับปีนี้ปีนี้พี่น้อง ก็ปีหน้าจั่งเปลี่ยนลายใหม่ปลูกแนวใหม่นะครับปลูกท่าใหม่เพื่อให้ระบายน้ำออกได้ดีกว่านี้นะครับ สรุปแล้วนะครับแปลงนี้ไม่ได้ไถทิ้งนะครับ <laughs> แต่มาดูแลครัวเอานะครับ เบิ่งมันนะครับใบมันจะกองๆช้ำๆจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มันสองเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ อ่าคลิปนี้พ่อก็หยาสิขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณทุกกำลังแรงใจนะครับฝนกำลังมาแห้งกว่าเก่าแล้วครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่ากับพ่อก็หยาอีกเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ